หน้าไปลงไหม
ไม่เดี๋ยวต้องถ่ายคู่กับไม้แล้วถือ
โอ้โห
เวลาลองวันหลังต้องใส่สูทเลย เหมือนพวกต่างประเทศที่เขาทำเห็นป่ะ
ใส่ไอ
เน็กไทผูก
ชุดกักชุด
ก็กัก
ไปยืมของไอ้วินมาก่อน หาไม่ทันไปเอาของจริงมา
ของจริงว่ะ
โอ้เอาเลย งามครับ โอ้ เกินไป
ไอ้
เฮ้ย กดดีก็เอาจริงเลยครับเมื่อกี้
โอ้
โอ้
ย
ไม่ให้ด้วยนะ
มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย8
มา8ครับ
สวยจริง แล้วอยู่ดี
เด้งเงี้ยเด้งนิด <laughs> เด้งนิดก็ได้นะ น้ำหนักมันจะดีเกินไปแล้ว น้ำตาลครับ ไปเลย ไปเลยลูกพ่อ
โอ้แล้วประบางแดงลูกนี้ไหมเนี่ยเรียบร้
<laughs>
อยเฮือ
หลุมกลางเลยหลุมกลางได้ไหม
กินไปกินดำ มันกินดำ
ลูกนอก อุ้ย
มันเช็ดไม่ได้ครับลุงสีชมพูมันอันนี้อยู่
ไม่ต้องเช็ดลูกกลางได้ไหมเมื่อกี้
ลูกไหน
ลูกฝั่งนี้
ลูกที่เบิ้ลนั่นแหละเช็ดหลุมกลางได้กินดำ
นี่เช็ดเนี้ยแล้วทิ้งไว้นู่น
ไม่ลงประกันดีด้วย
แต่เบิ้ลแม่นก็ได้แล้วแต่ว่า
อ่ะ
ลูกเบิ้ลก็ไม่ค่อยเล่นหรอก
หายากนะ
ส่วนมากเล่นเวลาแต้มขาดหรื
สวยมั้ย
อ๋อ
อกันแน่ คือหมายความว่าคือไม่ลงแล้วกันแน่ ไม่ไปต่อ
เมื่อกี้8เป
เขาจะเลือกเล่น
็น 9
เองได้หนึ่งแม่
โอ้ใช่
เหลือ7แล้วก็มา
ก็เป็น 8เหมือนเดิม เป็นไงนับแต้มเพื่อนลืมนับแต้มตัวเองอะ
เขาเรียกว่าต่อให้
ต่อให้เหรอ
ใกล้เคียงตลอดเลยเว้ย
ไอ้ใกล้ใกล้หลุมกลางเลย
เอ้ากินดำอีก
ถอยหลังหาดำ งามครับนั่นน้ำหนักพอดีเลยอะ
นี่ต้องเล่นอย่างนี้แหละไม่ต้องรีบปล่อย
ดูดีๆ
ใจเย็นๆ
งามครับ หมุนไป
เออ
ไม่มีกล้องอีกกล้องนะ
ต้องมีสองกล้องวางไว้สักกล้องหนึ่ง นี่ดูกัน
น้ำหนักไม่พอ เหี้ย
ไม่พอนี่ยังไม่พออีกเหรอ
ไม่ถ้ามันพอมันจะอยู่หลังเหลือง
หลังเหลืองเนี่ยวางใช่ปะ
วันหลังเอากล้องใหม่กล้องเนี่ยวางจะวางอยู่ไว้ตรงไหนเดี๋ยวทำที่วางกล้องให้
โอ้โหแล้วอยู่ดีด้วย
มันเล่นไม่ได้แล้วมันต้องเล่นอย่างนั้นเลยเล่นให้บางที่สุดเลยอะ เล่นให้บาง เฮ้ยเมื่อกี้8 8 16แล้วล่ะ
เอาแล้วชิบหายแล้ว
ผมมาโชว์แค่เกมแรกเท่านั้นแหละ ที่เหลือก็พี่เบลต้องโชว์แล้ว โอ้ย ห่วยห่วยห่วย
ตัวปะ อยู่ไอ้โต๊ะลุงตู้อะ โต๊ะลุงตู้อะ
ลุงตู่กูตู่
ตรงนี้ใกล้ร้านเองอะ
กูตู่กูตู่อะ
ลงสะพานมาโต๊ะสนุกอะ
ซอยสามซอยสาม
ซอย3โอเค
เข้าเดิม16ใครอะพี่นายอะ
ไอ้บอล
อ๋อ
อ่า
ขาไปสักที
ใจเย็นนี่วางหนีแล้ว
<laughs> ตามไม่ทันแล้วก็อย่างนั้นแหละตามไม่ทันแล้วก็แช่งไง
อุ้ย
เอาไปอยู่ด้วยกันนะ พี่บิวได้แตกแล้ว ไม่ให้เล่นด้วยนะ
คนเก่งก็ต้องยิงยากๆหน่อยเลย
โอเคโอเคเข้าใจเลยนั้น
ตายเลยพี่อะ
ลูกเบิ้ลเบิ้ลยังไงก็ตู <laughs> เบิ้ลไม่เคยลงเลยตั้งเล่นมานานมากกว่าจะลงฟุกลงนะไม่ได้ตั้งใจลงสักทีนะ
ลูกเบิ้ลก็เหมือนลูกแก้สนุก
ฮะ ขาวยับเจ้
<laughs> เรียบร้อยค่ะ
ถ้ารู้ชิ่งแก้สนุกก็ยิงไปโดนชิ่งที่แก้
ห้าห้า
เหลือ15เอ้ยเหลือ13
ถาม มา-1เฉยเลย เขาเล่น-3นี่มา-1เฉย
โถเลยนะลูกอย่างนั้น
คนที่มาจะมาอยู่ตรงไหนอ่ะ
บ้านอยู่ในป่าเลนนะข้างบน
แล้วทำไมยังป่านนี้ยังไม่ถึงเลย ได้คนเดียวที่มันจะมา
นี่มาได้ไหม
อ๋อนู่นเอามันจ๋ามามันจ๋า คนที่จะมาบ้านอยู่ไหนเบล
อ๋อ
ไม่รู้ครับ ผมไม่รู้จักบ้านเขาเลย
ชื่อบอลใช่ไหม
ไอ้บอลน่ะ
110สีขาวเหรอ
ใช่
อยู่หลังบ้านผมนี่ป่าเลน
อ๋อ
โอ้
เกือบแล้ว อ๋อจ่อเลยตบมือ
ลูกนี้ถ้าเป็นลูกตู่ก็ต้องดำเลยใช่ไหม <laughs> ท้อใจกับตัวเองเหลือเกิน ไม่เอาแล้วดำ
เว็บได้ฮะ
ได้
นับตั้งให้พี่ด้วยนะ
เมื่อกี้13น้ำเงิน เฮ้ยแตกให้เขาด้วย เหลือ12ครับพี่เบล ได้แดงลูกเดียว ผมไม่ถนัดเลยอ่ะผมยอมรับเลยว่าหลุมกลางผมไม่เอา ไหนเลย
เองหลุมกลางไม่เอาพี่หกหลุมพี่ไม่เอาสักหลุม
ผมไม่ได้เลยหลุมกลาง
ไม่ได้แต่วางดีนะ แต่ว่า
กิ๊กอีกแล้วอ่ะ
สวย
พี่เมลขาวไปหลังน้ำตาลแน่เลย เอ้ย ลูกอะไรวะ
โอ้บางเกิน
<laughs> ขุดบ่อล่อเข้ปะเนี่ย เขาไม่ใช่เล่นกันนี่นะลูกนี้ โอ้ได้เยอะเนอะ อี พี่บีม เอาเลยครับ เชิญตามสะดวก
จอเลยเหรอ
เอ้ยโจ ผมเอาไว้ลงอะผมบางกว่าอีกอะ ผมไปอกบางกว่า
เออมาหลุมกลางแน่เลย ดูดูเบาๆใจเย็นใจเย็น
ไม่ถึงแล้ว
เออลงแล้วน่ะ โอ้โหหลังเหลืองอีก
เกือบไป โอ้
ไม่ลงว่ะ
สงสัยต้องกัดทำแล้ว เฮีย13 12เลย อยู่ไงครับ
เย็ดเช่ นี่มันลอนนี่นี่ว่ะ
ไม่ถึงไงเหลืองเมื่อกี้ถ้าแรงกว่านั้น ลูกนี้จะเป็นยังไงมาดูกัน ไม่ถึงอ่ะ
เข้าไหม
เข้าครับ นี่ เหลือ11
เอ้ยระบังหมดเลย
ใช่บังใช่ไหม
โหไม่ได้เลย
โอ้
จอให้เขาอีก เหลือเท่าไหร่
ก็แรงไปนะ เมื่อกี้เหลือ11นี่เหลือ9
ดูตามต่อ อู้
No
เกินไปอ่ะ
เหลือ9เหลือ9 ดูน้ำตาลไม่น่าตบเลยเขียว
อยู่ดีด้วยนะ
อุ้ย เอาไว้ชิ่งอ่ะ พี่เบลเริ่มรู้แหละเริ่มรู้แหละ
อะไร
เอาไว้ชิ่งตลอดเลยอ่ะ
เออมั่ว อย่าบอกนะ อย่า
ดวงดีมาก ถ้าไปเข้าก็ฟุกอยู่ดีไม่ได้ตั้งใจเลยตั้งใจตบชัดๆเลย หลุมกลางพ้นอีกแล้ว
เฮ้ย ลาชาโป ไอ้เหี้ยยิงโคตรยาก
ไม่มดไม่มด
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ยลาชาโป
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ผมทำยังไงอะต้องเอาไปเอาน้ำตาลออกก็ได้อะ ไม่ออกแล้วแหละไป เฮ้ย
โดนน่ะ
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
ได้เบิ้ลนะ ลูกมันเล่นไม่ได้อะดำก่อน
สวย เข้าเลยน่ะ เข้าเลยมาถึงพี่อะเข้าเลย
คือพี่บีเข้าเลยเมื่อกี้9 9 ลบ 3เหลือ6
ฮะ
ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
เขียนจ่อเขียนจ่อมาเรียก หายละ
เด็กก็ไม่เอาอีกกิ๊กก่อนนะ
เขียนจ่อให้เขาอย่างเดียวเลย เหลือเท่าไหร่แล้ว
เมื่อกี้เหลือ6เหลือ2แล้ว
เหลือสองเดียว
ครับผม
ไม่ต้องทำอะไรเลยเขียนจ่อให้เวฟอย่างเดียว
เฮ้ย นั่นไงแล้วลูกอยู่นี่ด้วย
อ่า
อันนี้ลบตามแต้มไหมหรือว่าไม่
ลบตามแต้ม
ลบตามแต้มเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ดิก็ลบสามเหมือนเดิม
ลบ 3เหมือนเดิมใช่ไหมเมื่อกี้เหลือ2เป็น5อีกอะ 5 เป็น 10 2-1 ไม่น่ามีให้แก้ <laughs> เรียบร้อยขาดครับ
ขาดครับขาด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  ให้ขาดเถอะเดี๋ยวพลาด
เดี๋ยวอ่านเอาผมไม่ยกไปเอา <laughs> โอ้ยพลาดลูกนี้ กำลังจะพลิกเลยอ่ะ
โอ้แล้วพี่จ่อเองสองลูกนู่น
นั่นแหละกำลังจะพลิกด้วยอ่ะ
จ่อแต่เขียวแล้วไปจ่อน้ำตาลอีกแล้ว หอนเลย อ่ะเว็บกดอยู่ก่อนกดข้างบน เนี่ย